เอาละทีนี้ดูต่อไปว่าพุทธศาสนานี่เป็นศาสนา แห่งการควบคุม วิวัฒนาการ ของสัญชาตญาณ สัญชาตญาณคืออะไรก็พูดกันมามากแล้วแต่บางคนยังไม่ไม่ไม่ได้เคยฟัง สัญชาตญาณคือความรู้สึกที่มันรู้สึกได้เอง ตามธรรมชาติตามธรรมดาของสิ่งที่มีชีวิต จำกันง่ายๆกับบรรดาสิ่งที่มีชีวิตและมันจะมีความรู้สึกของมันได้เองโดยไม่ต้องใครมาทำให้รู้สึก ความรู้สึกส่วนนี้เรียกว่าสัญชาตญาณ ต้นไม้ก็มีความรู้สึกของมันตามสัญชาตญาณสัตว์เดรัจฉานก็มีคนมนุษย์เหล่านี้ก็มี ความรู้สึกใดๆที่เกิดขึ้นมาได้เองโดยไม่ต้องสอนกันนั่นน่ะนั่นเรียกว่าสัญชาตญาณ ไม่ใช่ของลึกลับอะไร แต่ผมไม่มองเมื่อไม่มองก็ก็ไม่เห็น การที่ว่า สิ่งที่มีชีวิตมันทำอะไรได้เองโดยไม่ต้องมีใครสอน เช่นว่าเด็กทารกนี่มันก็รู้จักหิวรู้จักอะไรรู้จักดิ้นรนรู้จักต่อสู้รู้จักอร่อยรู้จักไม่อร่อย รู้จักคิดรู้จักนึก รู้จักเติบโตรู้จักทำการสืบพันธุ์อะไรมันรู้จักได้เอง ที่เป็นไป ตามสัญชาตญาณสัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกับมนุษย์ ต้นไม้ต้นไม้มันก็มีความรู้สึกของมันต้องการอาหารก็ดูดน้ำดูดแร่ธาตุขึ้นไป ปรุงแต่งที่ใบเมื่อได้แสงแดดแล้วก็หล่อเลี้ยงลำต้นมีความรู้สึกกลัวตายเหมือนกัน แต่มันไม่ปรากฏชัดเหมือนมนุษย์ มนุษย์บางพวกจึงถือว่าต้นไม้นี่ไม่มีจิตไม่มีความรู้สึก ไม่ถูก มันรู้สึก แต่ว่ามันน้อยตามแบบของต้นไม้ มันไม่อยากตายมันต่อสู้เพื่อไม่ต้องตายมันหนีอันตรายเท่าที่มันจะหนีได้ มันเคลื่อนที่ไม่ได้แต่มันก็ทำไปอย่างอื่น เรียกว่ามันมีความรู้สึกก็แล้วกัน ความรู้สึกเหล่านี้ถ้าเป็นไปเองโดยไม่ต้องมีใครมาแนะมาสอนมาทำก็เรียกว่าสัญชาตญาณ อย่างคนเราเด็กทารกมีความรู้สึก ตามสัญชาตญาณ ตามลำดับ นับตั้งแต่ว่าอยู่ในท้อง ก็รู้สึกดิ้นบ้าง ออกมาจากท้องแล้วก็รู้สึกได้เอง เช่นหิวมันจะหิวมันจะดูดนมมันจะได้เอง แล้วมันจะ เคลื่อนไหวจะดิ้นรนจะ อะไรได้จนเกิดความรู้สึกได้เองเมื่อมีอะไรมากระทบตาเมื่ออะไรมากระทบหูกระทบจมูกกระทบลิ้นกระทบผิวหนังกระทบจิตใจมันก็ค่อยรู้สึกได้เอง จนรู้สึกแบ่งว่านี่ น่ารักนี่ไม่น่ารักนี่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 กูชอบนี่กูไม่ชอบนี่ดีนี่ชั่ว นี่ความรู้สึกเหล่านี้ เป็นสัญชาตญาณรู้สึกได้เองเกิดได้เอง ทีนี้ถ้าว่า ปล่อยไปตามเรื่องตามราวแท้ๆนั้นมัน มันมันเตลิดเปิดเปิงไปไม่ถูกทิศทางอ่ะมันยุ่งมันฟั่นเฟือกันแล้วมันก็จะมีปัญหา จึงมาสอนให้รู้จักควบคุม ว่า ควรทำอย่างไร เด็กๆทารกนั้นไม่รู้ ก็จริง แต่บิดามารดาผู้เลี้ยงผู้รักษาก็ค่อยๆสอนให้รู้ว่าต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ ค่อยๆรู้ขึ้นมา แต่ก็น่าสงสารนะที่ว่ามันจะรู้ ถึงที่สุดไม่ได้มันก็คล้ายๆกับค่อยๆรู้ แล้วมันก็ค่อยๆรู้มาในทางที่จะติดในฝ่ายดีฝ่ายน่ารักน่าพอใจ ก็เกลียดฝ่ายที่ตรงกันข้ามแล้วก็มีปัญหาเรื่องน่ารักน่าพอใจสวยงามอร่อยอร่อยบูชากันไป กระทั่งถึงเรื่องเพศเรื่องการสืบพันธุ์อันนี้ จนกระทั่งได้มีความทุกข์ จึงค่อยรู้จักความทุกข์แล้วจึงค่อยคิดว่าจะดับทุกข์นี่มันต้องผ่านมาอย่างนี้ มันช่วยไม่ได้คือต้องให้มันชิมความทุกข์ซะก่อน แต่เราก็มีหลักการที่จะแนะนำสั่งสอนควบคุม ให้มันมีความถูกต้องพอสมควร อย่าให้มันผิดจนตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายหรือน่าทุเรศหรือเป็นบ้าเป็นอะไรไปเสีย ควบคุมพอมันอยู่ได้อยู่มาได้โดยความถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องขึ้นมาพอดีกับว่าอายุ มันมากเป็นผู้หลักเป็นผู้ใหญ่แล้วก็รู้จักทำให้ถูกต้องเต็มที่อย่าได้เกิดความทุกข์เลยนี่ พอได้มารับหลักคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนาก็ทำได้ถึงที่สุด ควบคุมได้ถึงที่สุดไม่มีความทุกข์เลยได้เป็นพระอรหันต์ โดยไม่มีใครตั้ง ทำได้ถึงที่สุดไม่มีความทุกข์เลยก็เป็นพระอรหันต์เองและไม่ต้องมีใครมาตั้งให้ <coughs> พุทธศาสนามีแนวแห่งการควบคุม สัญชาตญาณนับตั้งแต่ออกมาจากท้องมารดาเรื่อยๆมา หรือจะพูดเอาเปรียบสักหน่อยก็ได้ควบคุมมาตั้งแต่อยู่ในท้องมารดาก็ได้ เพราะว่าเขามีกฎเกณฑ์ให้มารดาถือศีลหรือประพฤติวัดปฏิบัติหรือทำพิธีคุ้มครองอะไรต่างๆให้ทารกในครรภ์ปลอดภัยอย่างนี้ ก็เรียกคุ้มครองมาตั้งแต่อยู่ในท้องก็ได้ พอออกมาจากท้องมารดาก็ได้รับการดูแลแวดล้อมให้มัน ดำเนินมาอย่างถูกต้องอย่าให้เอาตามประสาเด็ก ถึงมันไม่รู้อะไร อย่างไอ้ลูกทารกเพิ่งเกิดมาใหม่ๆเนี่ยมันไม่รู้จักอุจจาระมันขยำอุจจาระก็ได้มันจะกินกันไปก็ได้นี่มันไม่รู้นี่ อย่างนี้ก็ต้องเรียกว่า ไปตามสัญชาตญาณที่ไม่มีการควบคุม นี่ก็สอนอบรมทุกอย่างเป็นมาตามลำดับ ควบคุมสัญชาตญาณ ที่มันจะให้เกิดกิเลสฝ่ายกิเลสควบคุมไว้ แล้วปล่อยให้มาเจริญในฝ่ายโพธิโพธิปัญญาให้เจริญเจริญให้ฝ่ายกิเลสนั้นถูกระงับไป ให้ฝ่ายโพธิปัญญาเจริญเจริญเราจึงค่อยเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นมนุษย์ ที่ถูกต้องขึ้นมาตามลำดับ พระพุทธศาสนามีกฎเกณฑ์ มีหลักเกณฑ์เพียงพอที่จะใช้ในการควบคุม พัฒนาการแห่งสัญชาตญาณของแต่ละคน ให้ดำเนินมาอย่างถูกต้องนี่เรียกว่า ศาสนา แห่งการควบคุมวิวัฒนาการของสัญชาตญาณ